อ่า นี่นะคะจะเป็นสูตรวิธีหมักไก่นะคะ น่องไก่ ขั้นแรกนะคะ ใส่ สามเกลอก่อนนะคะ รากผักชีนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้นะคะ กลิ่นหอมมาก ใส่ลงไปเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดใครชอบ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต่อไปเราก็ นำซีอิ๊วขาวนะคะ สามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายแค่หนึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ นี้คลุกให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มี ผงปรุงรส ผงปรุงรสครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ ก็ทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ค่อยนำไปปรุงอาหารต่อได้นะคะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่นี้นะคะ ตอนนี้ เล็กหอม รากผักชีกระเทียมพริกไทยมากๆ สูตรของเขาดีนะคะเนี่ย ถ้าเกิดเราเราตำเราคั่วเองเนี่ย มันจะยังไม่ได้กลิ่นขนาดนี้ อันนี้แบบเปิดฝามาแล้วก็แบบ หืมหอมมาก